สวัสดีค่ะ เตี๋ยวเรือหลังเพอนะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำลูกค้าทุกท่านให้ได้รู้จักกับร้านของเรา ว่าตั้งอยู่ที่ไหน และมีอะไรอร่อยให้ท่านได้ทานกันบ้างค่ะ หากท่านมุ่งหน้าไปทางอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ ก่อนถึงที่ว่าการอำเภอปราสาทจะมีทางเลี้ยวลงซ้ายมือ ให้ท่านเลี้ยวลงไปค่ะ และตรงไปประมาณ หนึ่งร้อย เมตรนะคะ ทางด้านซ้ายมือที่ท่านมองเห็นเป็นสวนสาธารณะหนองปะอาว ช่วงเย็นมาออกกำลังกายที่นี่ได้ค่ะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ตรงไปอีกนิดนึงค่ะ ร้านของเราตั้งอยู่มุมสี่แยกด้านขวามือของท่านค่ะ นี่ถึงแล้วนะคะ หาไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ที่ท่านเห็นอยู่นี้เป็นด้านหน้าของร้านเราค่ะ ก๋วยเตี๋ยวของเราเป็นสูตรต้นตำรับ มีทั้งซุปดั้งเดิมและซุปต้มยำ ราคาเริ่มต้นที่ชามละ สิบห้า บาทถึง ห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ นอกจากเราจะมีก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วนะคะ เรายังมีเมนูข้าว ข้าวกระเพราเนื้อตุ๋น กระเพราหมูตุ๋น ขนมถ้วยโบราณที่เราทำสดใหม่ทุกวันกล่องละ ยี่สิบ บาท โอเลี้ยง เก๊กฮวย ชาดำเย็น แก้วละ สิบ บาทเท่านั้นค่ะ ประตูทางเข้าด้านนี้ ทางร้านได้เตรียมอ่างล้างมือไว้บริการท่าน พร้อมกับ เจ็ด ขั้นตอนการล้างมือ เพื่อจัดการกับเชื้อไวรัสต่างๆค่ะ และในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทางร้านได้จัดเตรียมที่นั่งโดยเว้นระยะห่าง ตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดเพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเอง ทางร้านขอความร่วมมือจากลูกค้าทุกท่าน กรุณาสวมแมสและถอดออกเฉพาะตอนทานอาหารเท่านั้นนะคะ
ถู ถูแขน